สวัสดีครับ ผมจะพูด เรื่อง ไม่น่าจะมีใครเคยพูดนะครับ เรื่องนี้นะครับ ผมน่าจะเป็นอาจจะเป็นคนแรกของโลกเลยนะ <laughs> มันจะเวอร์ไปให้มันเวอร์เผื่อมีคนฟังสักคนนะครับ คือ ท่านเชื่อผมไหมว่า ข้าวคำแรกที่แม่เราป้อน ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ในร่างกายเรา จริงๆนะครับ มิน่า พระ ท่านถึงสอนว่าไม่ ให้ลืมบุญคุณพ่อแม่ พ่อเราหาข้าวมาแม่เราเป็นคนทำให้เรา กินนมแม่ก็เหมือนกันใช่ไหมครับ คือทำไมถึง คิดอย่างนี้นะครับเอาจริงๆนะ ท่านลองนึกดูฟักทอง ทุเรียนก็ได้แอปเปิลก็ได้เมืองนอก ที่เขาดูด ไอ้ดินแร่ธาตุจากดินแล้วก็น้ำ เอามาเป็นฟักทองเอามาเป็นทุเรียนเห็นไหมเป็นเนื้อทุเรียน มันขึ้นมาเป็นลูกทุเรียนมาเป็นเนื้อทุเรียน มาเป็นเนื้อฟักทองมาเป็นเนื้อแอปเปิลได้ยังไง ไอ้ที่เราขับถ่ายเนี่ยมันเป็นกากนะ แต่ไอ้แบบละเอียดมันยังอยู่ในร่างกายเรานะคำแรกที่แม่ป้อน มันไปอยู่ตรงไหนมนตรี มันไปอยู่ตรงกระดูก มันสมอง ไปอยู่เลือดไปอยู่ DNA เรานั่นแหละ จริงๆนะ ผมก็เพิ่งคิดได้คืนนี้แหละ จะตี 5แล้วเนี่ยผมยังไม่ได้นอนเลยคืนนี้ปกติก็จะไม่เกินตี 3มาล่วงแล้ว แต่ที่นี่เขาก็ไม่ว่านอนหัวหน้าเขาก็ไม่ว่าอะไร แต่คืนนี้ผม พอผมคิดอันนี้ได้ผมแบบ เหมือนกินกาแฟตาสว่างเฮ้ยอัดไว้สักหน่อยดีกว่า เผื่อพี่บางคน เพื่อนบางคนสนใจนะครับ แล้วอันนี้เนี่ยเป็นแค่อาหารหยาบนะที่แม่ป้อนนะเป็นข้าวที่เขาเคี้ยวแม่แล้วก็ไปหมกไฟแล้วก็มาให้เรากินนะแล้วก็นมท่านนะแต่นมน่ะละเอียดกว่าข้าวอยู่ แต่คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันละเอียด ละเอียดยิ่งกว่าอากาศที่ผมคว้าไม่ได้ อากาศมันยังรู้สึกได้นะ แต่คำสอนของพระพุทธเจ้า มันเป็นอะไรที่แบบวิเศษ แบบเป็นมหัศจรรย์เป็นของ วิเศษที่สุดในโลกนะ ถ้าเราฟังมันจะเข้าไปในจิตของเราจิตของเรามันก็ละเอียด มันละเอียดขนาดไหนมันละเอียดขนาดที่แบบว่ามองไม่เห็นเอากล้องอะไรมาจับก็ไม่ได้ แต่มันมีถ้าไม่มี คือผมพูดไม่ได้นะตายนะใช่ไหมล่ะ เย็นไอ้เช้านี้มามันก็แข็งละเนี่ยจิตมันไม่อยู่มันออกไป มันละเอียดยิ่งกว่าลมนี่อีกลมนี่ยังธรรมดานะที่เราเห็นออกซิเจนอากาศเนี่ย แต่จิตมันละเอียด แล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าละเอียด ระดับที่ว่ามันเข้าไปสอนจิตได้ คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยนั่นแหละ คนที่มาเรียนคำสอนพระพุทธเจ้าส่วนมากไงถึงเป็นคนดีไงเป็นอริยบุคคลทั้งหมด พ้นนรกทั้งหมดนะครับ ผมก็เลยอยากจะ ชักชวน พ่อแม่พี่น้องนะเพื่อนๆนะครับ ยังไงเราตายแน่นอนนะครับตายแน่นอน ปู่ผมก็ตายแล้วพ่อผมก็ตายแล้ว แล้วก็ผมล่ะ ตายช้าตายเร็วอีกเรื่องนึงแต่ตายแน่ๆ แต่ปู่ผมเนี่ยเห็นเขามีหิ้งพระอยู่แต่พ่อผมเนี่ย ผมไม่เคยเห็นพ่อผมสวดมนต์เลย เห็นไหมครับ เนี่ยเราโชคดีแล้วเรายังไม่ตายเนี่ยรีบ เรายังไม่เข้าใจอะไรเราก็ทำทานรักษาศีลสวดมนต์ภาวนานะครับ เอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันเหมือนคำเข้าคำแรก ของแม่น่ะที่เขาป้อนเราที่เราแม่ให้กินนมน่ะมันไม่ได้ออกไปไหนนะ ไอ้ที่เราถ่ายขับถ่ายออกทุกวันไม่ว่าจะเป็นปัสสาวะอุจจาระมันแค่กากนะครับแต่สารอาหาร ตัวที่เขาไปเลี้ยงกระดูกเลี้ยงสมองเราเนี่ยมันยังอยู่ของแม่นะแต่คำสอนพระพุทธเจ้าน่ะมัน มีความอัศจรรย์กว่านั้นมันละเอียดกว่านั้นนะครับ มันละเอียดระดับ มากกว่าจิตมันเลยเข้าไปสอนจิตได้นะครับ คำสอนพระพุทธเจ้าคืออะไร ก็นี่แหละ ไอ้ที่พูดอยู่นี่แหละ ละชั่วทำดีถูกไหม ถ้าเราจะเอาละเอียดคือว่าเราไปศึกษาขันธ์ห้า ให้มันแจ่มแจ้ง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ คือศึกษาเรื่องร่างกาย กับจิตใจ ถ้ารู้ละเอียดนะครับ ท่านก็จะ อาจจะบรรลุได้ บรรลุ คือบรรลุนี่ก็พูดไปเฉยๆแหละแต่ว่าคือความเข้าใจนั่นแหละความเข้าใจนั่นแหละ อาจจะ มีความเข้าใจที่ มั่นใจว่า อ๋อเขาทำไมเขาถึงมาศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้า มันดีอย่างนี้นี่อย่างนี้นี่เองนะหรือ อ๋ออย่างนี้นี่เองนะหรือเหมือนข้าวคำแรก ที่แม่ป้อนเรามันไม่ไปไหน คำสอนพระพุทธเจ้าละเอียดถึงระดับที่ว่าเข้าไปอบรมจิตให้มันเป็น จากธรรมดาเป็นอริยบุคคลได้ครับสวัสดีครับ